เรื่อง การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงินและการแสดงบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงินในงบการเงิน สาระการเรียนรู้ 1. ความหมายและประเภทของตั๋วเงินทางบัญชี 2. การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงิน 3. สมุดทะเบียนเกี่ยวกับตั๋วเงิน 4. การแสดงบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงินในงบการเงิน ผลการเรียนรู้ที่คาดหวัง 1. บอกความหมายและประเภทของตั๋วเงินทางบัญชีได้ 2. บอกวิธีการบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงินทางด้านผู้จ่ายเงินและผู้รับเงินได้ 3. บอกลักษณะของสมุดทะเบียนเกี่ยวกับตั๋วเงินได้ 4. สามารถบันทึกรายการในสมุดทะเบียนเกี่ยวกับตั๋วเงินได้ 5. มีกิจนิสัย มีระเบียบ ละเอียด รอบคอบ ซื่อสัตย์ มีวินัย ตรงต่อเวลา และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพบัญชี ความหมายของตั๋วเงินทางบัญชี ตั๋วเงินทางบัญชีหมายถึงเอกสารหลักฐานที่ใช้แสดงถึงการเป็นหนี้ระหว่างลูกหนี้และเจ้าหนี้ ในวงการธุรกิจทั่วไป เช่น ธนาคาร บริษัท หรือห้างร้าน จะใช้ตั๋วเงินเพื่อชำระหนี้เมื่อมีการซื้อสินค้าหรือบริการหรือสินทรัพย์อื่น ชนิดของตั๋วเงินทางบัญชี ตั๋วเงินทางบัญชีแบ่งเป็น 2 ชนิดคือ 1. ตั๋วเงินชนิดมีดอกเบี้ย Interest Bearing Note เป็นตั๋วเงินที่มีอัตราดอกเบี้ยระบุไว้ในตั๋ว เมื่อครบกำหนดใช้เงิน จะได้รับหรือจ่ายเงินตามจำนวนเงินที่ระบุไว้ในหน้าตั๋ว บวกดอกเบี้ยในอัตราที่กำหนดตามอายุของตั๋วเงิน 2. ตั๋วเงินชนิดไม่มีดอกเบี้ย Non-Interest Bearing Note เป็นตั๋วเงินที่ไม่ระบุอัตราดอกเบี้ยไว้ในตั๋ว เมื่อครบกำหนดใช้เงิน จะได้รับหรือจ่ายเงินตามจำนวนเงินที่ระบุไว้ในหน้าตั๋วเท่ากัน ประเภทของตั๋วเงินทางบัญชี ตั๋วเงินทางบัญชีแบ่งเป็น 2 ประเภทคือ ประเภทที่ 1 ตั๋วเงินจ่าย Note Payable หมายถึงตั๋วแลกเงินที่กิจการเป็นผู้รับรอง หรือตั๋วสัญญาใช้เงินที่กิจการเป็นผู้ออก เพื่อชำระค่าสินค้าบริการ 2. ตั๋วเงินรับ Note Receivable หมายถึงตราสารทางกฎหมายที่แสดงสิทธิที่จะได้รับชำระเงินตามจำนวนและเวลาที่ระบุไว้ ตั๋วเงินจ่ายแบ่งได้ 3 ประเภทคือ ประเภทที่ 1 ตั๋วเงินจ่ายทางการค้า Note Payable Trade คือตั๋วเงินที่ออกให้เพื่อชำระหนี้ค่าสินค้าหรือบริการ ประเภทที่ 2 ตั๋วเงินจ่ายธนาคาร Note Payable Bank คือตั๋วเงินที่ออกให้ธนาคารเพื่อเป็นหลักการในการกู้ยืมเงิน ประเภทที่ 3 ตั๋วเงินจ่ายอื่น ๆ Note Payable Other คือตั๋วเงินที่ออกให้เจ้าหนี้เพื่อเป็นหลักฐานในการกู้ยืมเงินหรือชำระหนี้อื่น ๆ ตั๋วเงินรับแบ่งได้เป็น 2 ประเภทคือ 1. ตั๋วเงินรับการค้า Note Receivable Trade คือตั๋วเงินรับที่ได้จากการขายสินค้าหรือบริการของกิจการ 2. ตั๋วเงินรับอื่น ๆ Note Receivable Other คือตั๋วเงินที่ได้รับจากการขายที่ดิน อาคาร และอุปกรณ์ และการให้พนักงานหรือบริษัทในเครือกู้ยืมเงิน การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงิน 1. การบันทึกบัญชีทางด้านผู้จ่ายเงินหรือด้านลูกหนี้ ในกรณีลูกหนี้ได้รับรองการจ่ายเงินในตั๋วแลกเงินที่เจ้าหนี้เป็นผู้สั่งจ่าย การบันทึกบัญชีจะต้องบันทึกในวันรับรองตั๋วและวันครบกำหนดชำระเงิน การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงินจ่ายจะแยกเป็นกรณีต่างๆ ดังนี้ กรณีที่ 1 การออกตั๋วเงินจ่ายเมื่อกิจการซื้อสินค้าเป็นเงินเชื่อ จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตซื้อสินค้า เดบิตภาษีซื้อ เครดิตตั๋วเงินจ่าย และอธิบายรายการว่า ซื้อสินค้าโดยชำระหนี้เป็นตั๋วสัญญาใช้เงิน กรณีที่ 2 การออกตั๋วเงินจ่ายเพื่อชำระหนี้ให้เจ้าหนี้ จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตเจ้าหนี้ เครดิตตั๋วเงินจ่าย และอธิบายรายการว่า ออกตั๋วสัญญาใช้เงินเพื่อชำระหนี้ให้เจ้าหนี้ กรณีที่ 3 การออกตั๋วเงินจ่ายเพื่อซื้อสินทรัพย์ จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตสินทรัพย์ เดบิตภาษีซื้อ เครดิตตั๋วเงินจ่าย และอธิบายรายการว่าออกตั๋วสัญญาใช้เงินเพื่อชำระค่าสินทรัพย์ กรณีที่ 4 การออกตั๋วเงินจ่ายฉบับใหม่ แทนตั๋วเงินจ่ายฉบับเดิมที่ครบกำหนด จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตดอกเบี้ยจ่าย เครดิตเงินสด และอธิบายรายการว่า จ่ายเงินสดชำระดอกเบี้ยตั๋วเงินจ่ายฉบับเดิม ต่อมาให้บันทึกบัญชีเดบิตตั๋วเงินจ่ายฉบับเดิม เครดิตตั๋วเงินจ่ายฉบับใหม่ และอธิบายรายการว่าออกตั๋วสัญญาใช้เงินฉบับใหม่แทนฉบับเดิมที่ครบกำหนด กรณีที่ 5 การออกตั๋วเงินจ่ายฉบับใหม่ มีมูลค่าตั๋วบางส่วน และส่วนที่เหลือชำระเป็นเงินสด จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตตั๋วเงินจ่ายฉบับเดิม เดบิตดอกเบี้ยจ่าย ดอกเบี้ยตั๋วฉบับเดิม เครดิตตั๋วเงินจ่ายฉบับใหม่ เครดิตเงินสด จำนวนเงินที่จ่ายบวกด้วยดอกเบี้ยตั๋ว และอธิบายรายการว่า ออกตั๋วสัญญาใช้เงินรับรองตั๋วแลกเงินชำระหนี้บางส่วน พร้อมดอกเบี้ย ส่วนที่เหลือขอออกตั๋วฉบับใหม่ กรณีที่ 6 การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการชำระเงินตามตั๋วเงินจ่ายเมื่อตั๋วเงินครบกำหนด กรณีเป็นตั๋วเงินชนิดไม่มีดอกเบี้ย จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตตั๋วเงินจ่าย ตัดจากเงินหน้าตั๋ว เครดิตเงินสด และอธิบายรายการว่าชำระเงินตามตั๋วเมื่อถึงวันครบกำหนด ต่อมากรณีเป็นตั๋วเงินชนิดมีดอกเบี้ย จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตตั๋วเงินจ่าย เดบิตดอกเบี้ยจ่าย เครดิตเงินสด และอธิบายรายการว่าชำระเงินตามตั๋วพร้อมดอกเบี้ยเมื่อถึงวันครบกำหนด กรณีต่อมาเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน นายประกอบได้ซื้อสินค้าจากนายประกิตจำนวนเงิน 10,000 บาท โดยออกตั๋วสัญญาใช้เงินชำระค่าสินค้าให้นายประกิตในวันเดียวกันนี้ ตั๋วมีกำหนด 2 เดือน ดอกเบี้ย 15% ต่อปี เมื่อถึงวันครบกำหนดชำระเงิน นายประกอบได้ชำระเงินให้นายประกิตเป็นที่เรียบร้อย กรณีเป็นตั๋วเงินชนิดมีดอกเบี้ย จะบันทึกบัญชีวันที่ออกตั๋วโดย เดบิตซื้อสินค้า 10,000 บาท เครดิตตั๋วเงินจ่าย 10,000 บาท และอธิบายรายการว่าออกตั๋วสัญญาใช้เงินเพื่อชำระค่าสินค้า ต่อมาในวันครบกำหนดชำระเงิน จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตตั๋วเงินจ่าย 10,000 บาท เดบิตดอกเบี้ยจ่าย โดยนำจำนวนเงิน 10,000 บาท คูณ 2 หาร 12 คือระยะเวลาของตั๋ว คูณ 15 หาร 100 คืออัตราดอกเบี้ยต่อปี จะเท่ากับจำนวนเงิน 250 บาท และให้เครดิตเงินสดหรือธนาคาร 10,250 บาท อธิบายรายการว่าชำระเงินเมื่อตั๋วถึงกำหนดพร้อมดอกเบี้ย กรณีเป็นตั๋วเงินชนิดไม่มีดอกเบี้ย จะบันทึกบัญชีวันที่ออกตั๋วโดย เดบิตซื้อสินค้า 10,000 บาท เครดิตตั๋วเงินจ่าย 10,000 บาท และอธิบายรายการว่าออกตั๋วสัญญาใช้เงินเพื่อชำระค่าสินค้า ต่อมาในวันครบกำหนดจะบันทึกบัญชีโดย เดบิตตั๋วเงินจ่าย 10,000 บาท เครดิตเงินสดหรือธนาคาร 10,000 บาท และอธิบายรายการว่าชำระเงินเมื่อตั๋วถึงกำหนด การบันทึกบัญชีทางด้านผู้รับเงินหรือเจ้าหนี้ ในกรณีเจ้าหนี้ได้รับตั๋วสัญญาใช้เงินจากการชำระหนี้ของลูกหนี้ การบันทึกบัญชีจะบันทึกในวันที่ได้รับตั๋วแล้ววันครบกำหนดรับเงิน และในกรณีเจ้าหนี้ได้รับตั๋วแลกเงินที่ลูกหนี้เซ็นชื่อรับรองการจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว การบันทึกบัญชีจะบันทึกในวันที่ได้รับตั๋วแล้ววันครบกำหนดรับเงินเช่นเดียวกัน บันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงินรับจะแยกเป็นแต่ละกรณีดังนี้ กรณีที่ 1 รับตั๋วเงินรับจากการขายสินค้าเป็นเงินเชื่อ จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตตั๋วเงินรับ เครดิตขายสินค้า เครดิตภาษีขาย และอธิบายรายการว่าได้รับตั๋วสัญญาใช้เงินจากการขายสินค้า กรณีที่ 2 การรับตั๋วเงินรับจากการรับชำระหนี้ของลูกหนี้ จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตตั๋วเงินรับ เครดิตลูกหนี้ และอธิบายรายการว่าได้รับตั๋วสัญญาใช้เงินจากการชำระหนี้ของลูกหนี้ กรณีที่ 3 การรับตั๋วเงินรับจากการขายสินทรัพย์ จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตตั๋วเงินรับ เดบิตค่าเสื่อมราคาสะสมถ้ามี เครดิตสินทรัพย์ เครดิตภาษีขาย และอธิบายรายการว่าได้รับตั๋วแลกเงินที่ลูกหนี้รับรองแล้วเพื่อชำระค่าสินทรัพย์ กรณีที่ 4 การรับตั๋วเงินรับจากการให้บุคคลภายนอก พนักงาน ลูกจ้างกู้ยืม จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตตั๋วเงินรับ เครดิตเงินสด และอธิบายรายการว่าได้รับตั๋วสัญญาใช้เงินจากการให้กู้ยืม กรณีที่ 5 การรับตั๋วเงินรับฉบับใหม่ แทนตั๋วเงินรับฉบับเดิมที่ครบกำหนด จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตเงินสด เครดิตดอกเบี้ยรับ และอธิบายรายการว่า รับเงินสดเป็นค่าดอกเบี้ยของตั๋วเงินรับฉบับเดิม ต่อมาให้บันทึกบัญชีเดบิตตั๋วเงินรับฉบับใหม่ เครดิตตั๋วเงินรับฉบับเดิม และอธิบายรายการว่า รับตั๋วสัญญาใช้เงินฉบับใหม่ แทนฉบับเดิมที่ครบกำหนด ต่อมาในกรณีที่ 6 การรับตั๋วเงินรับฉบับใหม่ มีมูลค่าตั๋วบางส่วน และส่วนที่เหลือรับชำระเป็นเงินสด จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตเงินสด จำนวนเงินที่ได้รับดอกเบี้ย เดบิตตั๋วเงินรับฉบับใหม่ เครดิตตั๋วเงินรับฉบับเดิม เครดิตดอกเบี้ยรับ ดอกเบี้ยตั๋วฉบับเดิม และอธิบายรายการว่า รับชำระหนี้บางส่วน พร้อมดอกเบี้ย และได้รับตั๋วเงินรับฉบับใหม่ ต่อมาในกรณีที่ 7 การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับการรับเงินตามตั๋วเงินรับเมื่อตั๋วเงินครบกำหนด กรณีเป็นตั๋วเงินชนิดมีดอกเบี้ย จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตเงินสด เครดิตตั๋วเงินรับ เครดิตดอกเบี้ยรับ และอธิบายรายการว่า รับเงินตามตั๋วพร้อมดอกเบี้ยเมื่อถึงวันครบกำหนด ต่อมากรณีเป็นตั๋วเงินชนิดไม่มีดอกเบี้ย จะบันทึกบัญชีโดย เดบิตเงินสด เครดิตตั๋วเงินรับ และอธิบายรายการว่า รับเงินตามตั๋วเมื่อถึงวันครบกำหนด กรณีเป็นตั๋วเงินชนิดมีดอกเบี้ย เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน นายประกิตได้ขายสินค้าให้นายประกอบจำนวนเงิน 10,000 บาท โดยได้รับตั๋วสัญญาใช้เงินเป็นค่าสินค้าในวันเดียวกันนี้ ตั๋วมีกำหนด 2 เดือน ดอกเบี้ย 15% ต่อปี เมื่อถึงวันครบกำหนด นายประกิตได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว การบันทึกบัญชีในวันที่ได้รับตั๋ว จะบันทึกบัญชีโดย วันที่ 25 มิถุนายน เดบิตตั๋วเงินรับ 10,000 บาท เครดิตขายสินค้า 10,000 บาท และอธิบายรายการว่า รับตั๋วสัญญาใช้เงินจากการขายสินค้า และในวันครบกำหนดรับเงิน จะบันทึกบัญชีโดย วันที่ 25 สิงหาคม เดบิตเงินสดหรือธนาคาร 10,250 บาท เครดิตตั๋วเงินรับ 10,000 บาท เครดิตดอกเบี้ยรับ จำนวนเงิน 10,000 บาท คูณ 2 หาร 12 คือระยะเวลาของตั๋ว คูณ 15 หาร 100 คืออัตราดอกเบี้ยต่อปี จะเท่ากับจำนวนเงิน 250 บาท และอธิบายรายการว่า รับชำระเงินเมื่อตั๋วถึงกำหนดพร้อมดอกเบี้ย กรณีเป็นตั๋วเงินชนิดไม่มีดอกเบี้ย วันที่ 25 มิถุนายน นายประเวศได้ขายสินค้าให้นายประพันธ์จำนวนเงิน 10,000 บาท โดยได้รับตั๋วสัญญาใช้เงินเป็นค่าสินค้าในวันเดียวกันนี้ ตั๋วมีกำหนด 2 เดือน เมื่อถึงวันครบกำหนด นายประเวศได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว จะบันทึกบัญชีในวันที่ได้รับตั๋วโดย วันที่ 25 มิถุนายน เดบิตตั๋วเงินรับ 10,000 บาท เครดิตขายสินค้า 10,000 บาท และอธิบายรายการว่า รับตั๋วสัญญาใช้เงินจากการขายสินค้า และในวันครบกำหนดรับเงิน จะบันทึกบัญชีโดย วันที่ 25 สิงหาคม เดบิตเงินสดหรือธนาคาร 10,000 บาท เครดิตตั๋วเงินรับ 10,000 บาท และอธิบายรายการว่า รับชำระเงินเมื่อตั๋วถึงกำหนด สมุดทะเบียนเกี่ยวกับตั๋วเงิน ทะเบียนตั๋วเงินรับ ในวันสิ้นเดือน กิจการจะอยู่รวมยอดในช่องจำนวนเงิน และผ่านรายการในสมุดบัญชีแยกประเภททั่วไป โดยเดบิตตั๋วเงินรับ เครดิตคุ้มยอดลูกหนี้ ต่อมาทะเบียนตั๋วเงินจ่าย ในวันสิ้นเดือน กิจการจ่ายรวมยอดในช่องจำนวนเงิน และผ่านรายการในสมุดบัญชีแยกประเภททั่วไป โดยเดบิตคุ้มยอดเจ้าหนี้ เครดิตตั๋วเงินจ่าย ฝากกดถูกใจและกดติดตาม เพจ Facebook เด็กบัญชี En-Tech และช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ